หน้าขา ทำตามทำมือตามเนาะแยกขาเล็กน้อย จังหวะที่หนึ่งดันกระบองไปด้านหน้าระดับไหล่หนึ่งย่อเข่าลง สองกลับมาที่เดิมสอง ดันออกไปนับสาม กลับมานับหนึ่งยก นะครับ10 ยก ทวนด้วย10 ยก10 ยก10 ยกนะจ๊ะ ไปเริ่มเอ้า หนึ่ง สอง สามนับ ไป นับ นับไป นับ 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 นี่เป็นท่าที่หนึ่งลุกนั่ง ต่อไปเป็นท่าที่สอง ยกน้ำหนัก หนึ่งดันกระบองข้างบนดันกระบองไปข้างบนนับ หนึ่ง ลงมาที่ไหล่นับสอง ดันขึ้นไปข้างบนนับสามกลับมาที่เดิมนับหนึ่ง10 ยก10 ยก10 ยกนะจ๊ะ ไป หนึ่ง สองขึ้นไป ลงมาดันขึ้นไป ลงมาไหล่ขึ้นบน ไหล่ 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 บน นะครับท่าที่สองยกน้ำหนัก ท่าที่สาม แตะสลับหน้าไม้พองขึ้นไหล่
เวลาเราจับไม้พองนะครับใช้ มือคีบไว้ จะไปผลักพอดีครับ
นะครับท่าที่หนึ่งกระทะต่อไปนะครับแตะสลับหน้าแตะซ้ายแล้วค้างไว้ซ้าย หนึ่ง กลับมานับ สอง ลงด้านขวานับสาม กลับมานับหนึ่ง10 ยก10 ยก10 ยกนะจ๊ะ เริ่มไปหนึ่ง สอง สามนับ ไปหนึ่ง สอง นับ ไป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 
1 2 3 นับ 6 1 2 3 นับ 7 1 2 3 นับ 8 1 2 3 นับ 9 1 2 3 นับ 10
ครับลำดับต่อไป แตะสลับข้าง ลงซ้ายนับ 1ขึ้นมาค้างไว้นับ 2ลงด้านขวาลงไป กลับมานับ 1 10 ยก 10 ยก 10 ยกนะจ๊ะ พร้อมไป 1 2 3นับ ไป นับ ไป
1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 1 2 3 4
ครับ ต่อไปเป็นท่าที่ 5 แตะสลับหลัง นะครับแตะสลับหลังลงด้านซ้ายก่อนซ้ายลงนับ 1ค้างไว้นับ กลับมาครับ 2ลงด้านขวานับ 3กลับมานับ 1 10 ยก 10 ยก 10 ยกนะจ๊ะ พร้อมไป 1 2 3นับ ไป
1 2
นับ
1 2 3
นับ
1 2
นับ
1 2
นับ
1 2 3
นับ
1 2 3
นับ
7 1 2 3
นับ
8 1 2 3
นับ
9 1 2 3
นับ ครับต่อไปเป็นท่าที่ 6หนุมานขยมกอ ยืนแยกขวาขาได้เยอะๆยิ่งดีครับแยกขาเยอะๆนะครับ ท่าที่ 1ดันกระบอกไปด้านหน้า 1ย่อเท้า ย่อเข่าซ้าย ดันกระบอกหน้าย่อเข่าซ้ายย่อเข่าซ้าย ขาขวาดึง ท่าที่ 2กระบองมาวนมากลับมา 2ท่าที่ 3ดันกระบองไปย่อเข่าขวานับ 3กลับมานับ 10 ยก 10 ยก 10 ยกนะจ๊ะ พร้อมไป 1 2 3นับ 1 1 2 3นับ 2 1 2 3นับ 3 1 2 3นับ 4 1 2 3นับ 5 1 2 3นับ 6 1 2 3นับ 7 1 2 3นับ 8 1 2 3นับ ไป นับ ครับ ต่อไปเป็นท่าที่7ผลักเขาพระสุเมรุนะครับ ยืนเท้าชิด นับ1เท้าซ้ายแยกออกมาเป็น45 องศาด้านหน้ากระบอกไปเท้าไปนับ1กลับมานับ2เท้าขวาไปกระบอกไปนับ3กลับมานับ1 10 ยก 10 ยก 10 ยกนะจ๊ะ พร้อมไป 1 2 3นับ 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 4ไป 1 2 3นับ ไป 1 2 3นับ 6ไป 1 2 3นับ 7ไป 1 2 3นับ 8ไป 1 2 3นับ 9 1 2 3นับ 10 นะครับ
3 ยก